อ้าวจะจบแล้วใช่ไหมสำหรับน้องนะคะ
นะครับ อืม
แต่ก็มีคนรับไม้ต่อแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็คือกังกรเขาบอกว่าพร้อมรับไม้ต่อนะคะ จากบิลลี่-เซ้งค่ะเขาจะมาเสิร์ฟความแซ่บความนัวต่อกันไปเลยนะคะ กับซีรีส์สงครามผู้จัดการไปดูเขากันค่ะ
เรียกว่าเป็นเหมือนเรื่องราวที่สืบต่อจากคู่จิ้นใหม่ละกัน ก็เราก็อย่างแรกจะได้เห็นเลยว่ากัสกับบิวเนี่ยเขาเติบโตมาเป็นนักแสดงอย่างเรื่องแรกเขาเพิ่งได้เล่นเป็นคู่รอง
อืม
หลังจากนั้นอ่ะที่เขาเริ่มประสบความสำเร็จอ่ะวงอ่าเส้นทางในวงการบันเทิงของเขาอ่ะจะเป็นยังไง
ต้อง
บวกกับเราก็จะเริ่มเห็นตัวละครของพี่ปากับพี่ตูนมากขึ้นเห็นความสัมพันธ์ของผู้จัดการแล้วก็ตัวนักแสดงเนี่ยมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่
แล้วเราก็จะมารู้กันว่าชื่อเรื่องสงครามผู้จัดการเนี่ยเรื่องอะไรมันจะทำให้นักแสดงกับผู้จัดการเนี่ยตีกันหรือผู้จัดการตีกันเองเนี่ยมันจะเกิดจากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลย
ใช่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเรื่องแรกเขาก็เปิดไปดีมาก เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันครับผม
ดีครับดีรู้สึกว่าก็ร่วมงานก่อนก็สบายใจดีอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ จริงๆมันก็เหมือนพอเป็นคู่เดิมอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าค่อนข้างสบายใจหลายๆอย่าง
ใช่
เราก็เหมือนการภาภาวะการทำงานที่มันอาจจะมีการติดขัดกันจากตอนเรื่องแรกเนี่ยเราก็มาเคลียร์กันเรียบร้อยดังนั้นเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
flow มากๆอะไรอย่างเงี้ย ครับใช่ด้วย
smooth smooth ผมว่าเกี่ยวเพราะว่าพอโตขึ้นเราก็จะแบบเข้าใจขึ้นเข้าใจระบบการทำงานตรงนี้มากขึ้นว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ เรากล้า feedback กันตรงๆ เพื่อแบบพัฒนาผลงานให้มันออกมาดีมากที่สุดครับผมกัดบิวเป็นแฟนกันใช่ไหมในเรื่องในเรื่องอาจจะมีแฮชแท็กกัดบิวเป็นแฟนกันครับ
ใช่ใช่ กัดบิวกัดบิว ใช่เพราะว่าใน teaser เขาบอกอยู่แล้วว่าเราเป็นคู่จริงที่มาแอบไปแล้วแอบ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 เป็นคู่จริงหรือเปล่า
จริง
ต้นครับ
แรงมาก
เนี่ยเห็นว่าของมันแรงไงของมันแรงไหม
เรื่องยังไม่ทัน on ก็แรงละกัดบิวเป็นแฟนกัน
ถูกต้อง
กังกรก็เป็นแฮชแท็กกังกรเป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกัน
ไม่หลุดจริงเหรอ
ยังไงก็ขอฝากซีรีส์
เอามามา
War of Y เรื่องสงครามผู้จัดการด้วยนะครับ
อืม
จะ on air วันอังคารตอนแรก อี พี หก นะครับ วันที่ หก กันยายน หกจุดหก
ครับผม
พอดี เออ ก็ฝากด้วยนะครับ เวลา ห้าทุ่มตรงดูฟรีที่เครือข่ายทาง เอ เอส Play นะครับ แล้วก็มี
ทาง Director Cut ครับผมเวลาสามทุ่มครับ
ใช่ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอน
อ่าเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ตอนแรกวันที่ หก วันอังคารนี้ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ กับซีรีส์สงครามผู้จัดการนี่